คาถาแก้กรรม ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง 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 หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ